โอ้ไหลไปน้ำก๊อกเลยยัดเข้ <laughs> ขาดทุนยับเลย เฮ้ย ดอกนี้ 22,000 ครับ โอ้โห บอกแล้วมันจะบูมช่วงท้าย น้องจุลศิษย์ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ นี่ครับ 22,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่กับอากวยเช่นเคยครับอยู่ในช่อง 78 สปินนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมอาณาจักรจูราสสิกนะครับผมหรือว่า Jurassic Kingdom นะครับผมเหมือนเดิมครับซึ่งเราก็มาพิสูจน์กันในเกมนี้นะฮะใน1ไม้นะครับผม วันนี้เราพกกันมาในทุน 5,000 บาทครับ ซึ่งจะเริ่ม bet กันที่100 บาทนะฮะเพราะว่า10 บาทมันช้ายุคเดี๋ยวนี้วัยรุ่นมันต้องใจร้อน อ่ะอย่างแรกแล้วฮะก็ปั่นขี้เกลือกันเหมือนเดิมฮะ10 รอบนะฮะตาม step ของเรานะครับผม ไปโลดไปโลด สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับผมเหมือนเดิมฮะเราก็อยากจะฝากอะไรดีๆให้กับทุกคนที่มาดูนะครับผมผมจะมีแบบว่าลิงก์พิเศษสำหรับใครที่อยากรู้อยากเห็นนะฮะจะอยู่ตรงใต้คอมเมนต์แรกนะฮะผมจะปักหมุดเอาไว้ก็ตามกันมาได้เลยนะครับผมซึ่งจะมีกลุ่มพูดคุยหรือว่าข่าวสารเรื่องราวสล็อตหรือว่าอาจจะเป็นเวลาสล็อตแตกนะครับ จะอยู่ในลิงก์ด้านล่างของเรานั่นเองนะครับผม ตามมาได้ตามมาได้ อ่ะเหมือนเดิมนะครับเราจะมาซื้อใน bet ทุนน่าจะไม่พอ แต่ขอลดหน่อย มันไหลเด้ เหลืออยู่ 4,500 นะฮะเราจะมาวัดดวงกันดูกับ ในการซื้อ70 บาทครับผม ไม่พออีก โถ่เอ้ย อ่ะเราจะมีค่าใช้จ่ายกัน 4,500 บาทถ้วนครับผมเราจะวัดกันใน1ไม้นะครับผม ไปรถ <laughs> มันต้องมีแถมมันต้องมีแถม เฮ้ยอีก2ช่องนะ โอ้โห วันนี้ซื้อถือว่าคุ้มนะฮะมีรถแรกแจกแถมกันทุกช่องกันเลยทีเดียวเชียว12 รอบครับ ไปวัดกันดู เกมนี้นะฮะตัวคูณมันจะไม่ล็อกครับแต่ว่าจะมีตัว free spin แจกกันในเกมนะครับ มันสุ่มแจกแต่ละรอบ ตัวคูณจะเพิ่มทีละ step ครับลืมบอกไป หน้าเขียวต้องมาแล้ว หน้าเขียวต้องมาแล้ว โอ้โหเขียวเหมือนกัน ซื้อไปที่ 4,000 ดูมันทำระยำกับเราสิ เขย่าเป็นเจ้าเข้าเลยทีเดียว มันต้องได้แหละฮะรอบนี้ อ๋อฝากกันอีกรอบนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งมาดูนะฮะตามมาตรงลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ของเราได้นะครับผมซึ่งเราก็จะมีอะไรดีๆที่แจกกันอยู่ตลอดฮะ ผมพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวหาว่า spoil อยากรู้ต้องคลิกเข้ามา เพิ่มเรื่อยๆนะฮะเพิ่มเรื่อยๆตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่นะฮะเหลืออยู่6รอบขาดทุนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะปังในช่วงท้ายหรือเปล่าเราไปลุ้นกันครับ สวยๆ ไอตัวเขียวๆมันต้องมาแล้ว โอ้โธ่เอ้ย รางวัลก้อนโตก้อนแรกของเรานะครับผมเราได้ไป 1,878 บาทครับ เหลืออีก5ที 5ทีแล้วก็คูณ12ถ้าคอมโบอีกสักดอกนะฮะก็ถือว่าเราก็จะหลุดพ้นจากการเป็นทาสของมัน <laughs> เอาเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ <laughs> อย่าตกใจฮะเสียงเปิดเบียร์นี่ก็คือต้องเติมนะฮะเราเป็นสายชาวเติมกันเหมือนเดิม โอ้โหอีก4ที จะเจ๊งหรือเปล่า 4,500 เรา อ่ะก็มีมาเรื่อยๆด้วยนะมีมาเติมเรื่อยๆ โอ้ไหลเป็นน้ำก๊อกเลยยัดเข้ <laughs> ขาดทุนยับเลย เฮ้ยดอกนี้ 22,000 ครับโอ้โหบอกแล้วมันจะบูมช่วงท้าย น้องจุลศิษย์ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับนี่ครับ 22,914 บาท ไม้เดียวจบนะครับแบบนี้ ไม่ต้องต่อแล้วนะฮะ นี่มีแถมให้อีกอันนึง งามๆเด้ออย่างนี้งามๆเด้อ กำไรไปแล้วฮะ 21,000 บาทเราทุนมา 5,000 บาทกันนะครับ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องปั่นไป 21 ครั้งนะครับได้มา 26,592 บาทครับผม ถือว่าเกมนี้คุ้มครับ ก็ดีนะฮะเกมนี้ถือว่าปังไม่ได้พังเด้อ วันนี้ก็ถือว่าต้องอำลากันเพียงเท่านี้นะฮะเราก็ซื้อกัน1ไม้จบแล้วนะครับผมส่วนใครที่เพิ่งเข้ามานะฮะเหมือนเดิมครับตรงลิงก์ด้านล่างคลิกนะฮะเอ้ยคลิปตรงลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับคลิกเข้ามากันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกด Subscribe กดไลค์ให้กันหน่อยเด้อจะได้มีกำลังใจมาทำให้กันดูต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ